ทหารเรือช่วยชาวบ้านนำกำลังพลทาสีบ้านพัฒนาซ่อมแซมบ้านที่ถูกไฟไหม้ ได้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องกองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่1กองทัพเรือส่งกำลังพลพัฒนาซ่อมแซมทาสีบ้านประชาชนหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อ1 สัปดาห์ที่ผ่านมา จากกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้เนื่องจากไฟฟ้าลัดวงจรที่บ้านเลขที่ 53/2 หมู่ที่ 6 ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีของนายอุทัยนวลมณีเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของกองทัพเรือภาคที่ 1 ได้จัดกำลังพลเข้ามาให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นพร้อมนำเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในการดำรงชีวิตที่ทางผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ขาดเหลือมามอบให้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนั้น ในวันนี้พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 1 ได้จัดกำลังพลจากกองบัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 1 และเรือหลวงตากสินจากกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่ 1 เข้าให้ความช่วยเหลือในการพัฒนาซ่อมแซมทาสีที่พักอาศัยอย่างต่อเนื่องโดยได้มีการบูรณาการร่วมกันกับนายอัครพลแสงสีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลสัตหีบและหน่วยงานราชการทั้งภาครัฐและเอกชน โดยมีพระประหลัดวิชาญอภินันโทเจ้าอาวาสวัดเขาน้อยรวมถึงเทศบาลเมืองสัตหีบและภาคเอกชนซึ่งได้ร่วมกันสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆในการพัฒนาซ่อมแซมที่พักอาศัยซึ่งในการนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 1 ของกองทัพเรือพร้อมจะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบและไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนเมื่อยามมีภัยในทุกโอกาสสำหรับกรณีในเกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นั้นทางทหารเรือยินดีให้การสนับสนุนกำลังพลในการช่วยเหลือพัฒนาซ่อมแซมที่พักอาศัยจนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ ทางด้านนายอุทัยนวลมณีเจ้าของบ้านได้กล่าวขอบคุณกองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 1 ที่ได้ส่งกำลังพลทหารเรือลงมาให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมทาสีบ้านของตนเองเพื่อที่จะให้ครอบครัวได้กลับเข้าไปพักอาศัยได้เหมือนเดิมและเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระในการซ่อมทำบ้านที่จะต้องนำเงินไปจ่ายช่างมาทำบ้าน โดยตั้งแต่เกิดเหตุทางกองทัพเรือได้ส่งคนเข้ามาซ่อมแซมบ้านจนใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งต้องขอขอบคุณทหารเรือที่อยู่เคียงข้างประชาชนเสมอมา
แล้วบ้านผมได้เกิดเพลิงไหม้บ้าน ทางหน่วยทหารเรือ ก็ได้เข้ามาดูแลแล้วก็มาช่วยเหลือเบื้องต้น พอมาอาทิตย์นี้ ทางทหารเรือก็ได้ส่งกำลังพลมาช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านผมอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณทัพเรือภาคหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เรือหลวงตากสินที่เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ด้วยนะครับ
นิวส์ 24 วิราชทิพย์ศรีรายงาน